เอาไว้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 สองโมงแล้วเขาจะตอกบัตรเบิร์ดแล้วไว้ไว้อุ้ยสั่นละเวลาสแตกนะนะ เห็นผู้สาวเนี่ยบ่ได้อุ้ยไปไปเร็วๆไปไปไปเลย
ถึงกูสิแสดงกูก็ไม่เคยขางานอยู่เทียได้หรอ
อุ้ยเนาะ
โอ้ย แม่งผู้ใดสิกัดขากูระบาด โอ้ทันเวลาพอดีหญิง ปวดหัวแท้วะเมื่อคืนกินยังไปแน่วะ โอ้ยหวัดดีพี่น้อง มาพอกับโกมดรถมือสองเด้อ เฮ้ยคือจังสิบ่สำบายปานใดเด้อมื้อนี้พี่น้อง แห้งปานใดก็ต้องมารีวิวรถงามให้เพิ่นได้เบิ่งเด้ออ่ะ Mitsubishi Triton สี่ประตูพี่น้อง เครื่อง สองจุดห้า ซีซี ดีเซล เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใส่ซองมึงดากดู มีลิปสีดวงบ่ สวยไร้เม็ด มาเบิ่งภายในกันพี่น้อง สตาร์เบิ่งดู อีแอะอีแอะบ่ ว้าว เลขไมล์สองหมื่นกับเจ็ดร้อยยี่สิบพี่น้อง เลขไมล์เด้อหน่อยๆ เปิดแอร์ ป๊าดจอ Android พร้อม มึงดูนี่ทันสมัยขนาดเลย แอร์เย็นช่ำจ้ะ โอ้มีหมากลูกโป่งสองหน่วย แอร์แบ็กพี่น้อง ปลอดภัย มี map พร้อมปะเนี่ย map นำทาง แถมบักบลูทูธ อ่ะ มา เอาราคาเด้งๆเลยเด้อพี่น้อง เอาเด้งๆเลยเนาะคันนี้ก็หมดให้ดาวน์อยู่เจ็ดบาทพี่น้องดาวน์อยู่เจ็ดบาทค่างวดเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทตลอดสัญญาแปดสิบสี่งวดไปเลยพี่น้อง เงินสดเอาไปสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง เอาเลยเอารถไปโอนรถ รถสวย ปีใหม่ งวดถึก ดูแลหลังการขายเด้อพี่น้อง อยากได้รถคันนี้มาหากมดอยู่ เต็นท์กมดรถมือสองจังหวัดอุดรธานี มาตามคลิปกมดได้รถถูกแน่นอน